กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องเจ้าขาตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบพานบายศรีเนาะเจ้าค่ะบายศรีงานบวชเนาะพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็สิมาประกอบให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะเจ้าค่ะเพราะว่ามี FC ขอมาว่าอยากเบิ่งตอนที่ประกอบพี่น้องเจ้าขา เนาะเบิ่งก็สิอาจสิบ่ได้เห็นเบิดทุกขั้นตอนดอกพี่น้องเจ้าขาเพราะว่าผู้ข้าอยู่ผู้เดียวบ่มีคนจับกล้องให้ผู้ข้าตั้งกล้องเอาเนาะเจ้าค่ะ กะบ่ฮู้ว่าภาพมันสิชัดเจนหรือจั่งใดอยู่บ่เนาะพี่น้องเจ้าขา ผิดพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อเจ้าค่ะ มื้อนี้ผู้ข้าเลือกเป็นพานไม้ไผ่เจ้าค่ะพานไม้ไผ่สานเนาะผู้ข้าสั่งมาจากประเทศลาวเนาะเจ้าค่ะพานตัวนี้เนาะเจ้าค่ะเป็นพานไม้ไผ่สาน ซึ่งมันจะมีความสูงคล้ายๆพานลาวพี่น้องเจ้าขาพานที่สูงเวลาเราเอาไปประกอบพานบายศรีบายศรีเฮาสิดูสง่าสวยงามเด้อเจ้าค่ะเนาะ อันนี้ตอนนี้เสียบไม้ล็อกฐานของบายศรีลงไปเนาะเจ้าค่ะกับตัวพานบายศรีให้แน่นหนาถาวรเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็สิตบแต่งด้วยกีบตัวนี้เนาะเจ้าค่ะเป็นตัวตบแต่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ข้าก็สิเสียบเรียงซะนี่แหละ สิเอาห่างกันแน่จักหน่อยย้านมันบ่พอ ใบตองก็เบิดละเหลือก้านเดียวนึง กีบน้อยกีบใหญ่ เพราะว่าอย่างพี่น้องใบตองผู้ข้าบ่ได้วัดพี่น้องเจ้าค่ะผู้ข้าจีกกะกะเอาเลยเจ้าค่ะ พอดีครบเป๊ะเลยพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ข้าเฮ็ดไว้16อันพอดีครบเนาะ ก็สิเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะอันนี้คือฐานบายศรีเด้อเจ้าค่ะยังบ่ได้ขึ้นตัวบายศรี หลังจากนั้นผู้ข้าก็สิใส่กระทงกีบ อนุสรณ์ที่ผู้ข้าได้เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะเจ้าค่ะ วางลงไปเลยเจ้าค่ะ วางให้ซื่อให้ตรงกลางเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ตรงแล้วบ่คิดว่าตรงแล้วก็ อยู่ผู้เดียวเล็งผู้เดียว คิดว่าตรงแล้วก็เสียบไม้เสียบลูกชิ้นลงไปเลยจ้า ไม้ลูกชิ้นเฮาก็ต้องใช้หลายขนาดเด้อจ้าเฮาสิใช้ขนาดเดียวบ่ได้พี่น้องขนาดยาวขนาดสั้นเนาะเจ้าค่ะ ตัวใดโฟมบางเฮาก็ใช้ขนาดสั้นตัวใดโฟมหนาเฮาก็ใช้ขนาดยาวเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิทำโตตั้งยอดเนาะ อันนี้คือโตตั้งยอดบายศรีเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา ผู้ข้าก็บ่ได้ห่องามปานใดพี่น้อง เพราะว่าปกติบ่ค่อยได้ห่ออันนี้นะ สิให้สามีเป็นคนห่อให้ <laughs> เจ้าของก็บ่ได้ห่อ เจ้าของก็สิเข้าช่อเข้าอย่างอย่างเดียว บัดพอมาห่อเองนะห่อบ่งามดอก แต่ก็เฮ็ดพอไปวัดไปวาพี่น้องก็บ่งามส่ำสามีเฮ็ด เพราะว่าผู้ข้าแต่ก่อนหัดให้สามีเฮ็ด พอมีเวียกมีงานสามีก็สิห่อโฟมตลอดเลย เป็นหน้าที่ของสามีเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดตลอดมันก็เลยงามเด้ซะ ผู้ข้าเล็งก่อนพี่น้อง ถ้าเล็งบ่ตรงมันก็สิเบี้ยวเลยเด้พี่น้องเจ้าขาตัวนี้นะ ฉะนั้นเราต้องเล็งให้มันได้ขนาด เนาะ ได้ขนาดแล้วเราก็เสียบไม้ลูกชิ้นลงไป เสียบลงไปให้แน่นโลด พานบายศรีนี่ถ้ามีคนถามว่าใช้ใบตองจักก้านผู้ข้าตอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ20ก้านเพื่อมีคนอยากถาม ปกติผ้าเฮ็ดบายศรีที่ผ่านมามี FC เพิ่นถามใช้ใบตองจักก้านจักกิโลผู้ข้าตอบบ่ได้อะลี แต่รอบนี้ผู้ข้าตอบได้พี่น้องเจ้าค่ะ แน่นแบบนี้แล้วเฮาก็สิใส่ยอดพี่น้อง ยอดก็ได้เฮ็ดไว้แล้วเด้อเจ้าค่ะ พี่น้องสิเห็นบ่บุ อันนี้ที่ยอดที่เฮาเฮ็ดไว้เจ้าค่ะ จักตรงบ่ตรงพี่น้องเออ พี่น้องก็ยังสิเห็นบ่คักเด้อพี่น้องบ่มีคนถือกล้องให้ผู้ข้าเจ้าค่ะ เฮายอดก็ใส่ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบลงไปคือกันเจ้าค่ะ แต่ผู้ข้าสิให้เบิ่ง ละเอียดอยู่ดอกตอนเฮ็ดแล้วพุ่นแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้บ่มีคนจับกล้องให้ผู้ข้า ผู้ข้ากะ ตั้งกล้องอยู่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเห็นส่ำใดหั้นนะพี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเจ้าค่ะ ตอนนี้กำลังเล็ง ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบลงไปแนวนี้เด้อเจ้าค่ะ เวลาเอายอดใส่พี่น้องเจ้าค่ะ เป็นเทคนิคของผู้ข้าเองนี่แหละ สี่ทิศสี่ทางให้มันอยู่ ล็อกให้มันอยู่ พอเสียบลงไปแนวนี้แล้วเราก็ใช้ด้านนี่ของไม้นี่พี่น้องแทงลง นี่ ยัดลงไป ตอนนี้ก็ใส่ยอดเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะเจ้าค่ะ ต่อไปผู้ข้าก็สิใส่แม่บายศรีบัดนี้ ก่อนสิใส่แม่บายศรีผู้ข้าสิใส่ไม้ วางเป็นจุดวางเป็นตำแหน่งไว้ก่อนเนาะพี่น้องเจ้าขา นี่วางเป็นช่องไฟไว้ก่อน ความถี่ความห่าง แต่ละช่องจะวางไว้ก่อน เสียบไม้ลูกชิ้นลงไปทางข้างเจ้าค่ะ พยายามอย่าให้ใบตองแตกเด้อตอนเสียบนี่แหละ ต้องระวังที่สุดพี่น้องเจ้าค่ะ ต้องดามไม้ลงไปหลายๆเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเจ้าขา ผู้ข้าก็สิมาให้เบิ่งเนาะเจ้าค่ะ ผลงานเนาะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็มืดๆเนาะพี่น้อง ภาพก็สิบ่อยากชัดปานใด ผู้ข้ามาถ่ายอยู่กลางแจ้งเด้อเจ้าค่ะ เป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาเด้อ ภาพออกจากมืดๆจักหน่อยเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา เป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาได้เจ้าค่ะ ภาพก็สิมืดๆเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บายศรีสู่ขัวญนาคชั้นเดียวเนาะเจ้าค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเด้อเจ้าค่ะ เบิดสุผู้สุคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งคลิปของผู้ข้าเนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอลาไปก่อนเด้อเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ สวัสดีจ้า